สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาตอบคำถามกันต่อในทุกๆราศีที่มีคำถามมามากมาย <laughs> มาเราจะมาดูในคำถามนี้ในคอนเทนต์นี้ อ่ะเขา มองคุณเป็นคนยังไง แล้วก็ อะไรในตัวคุณที่เขาอาจจะไม่ปลาบปลื้มสักเท่าไหร่ ลองดูเขาซิว่าความรู้สึกนึกคิดของเขาเนี่ย เขามองเราเป็นคนยังไง มีความน่าสนใจอะไรในตัวเรา หรือเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง เรื่องของนิสัยใจคอเรื่องของอะไรบ้างเผื่อจะได้ให้เขารักเรามากกว่าเดิมหรือเหมือนเดิม อารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูความสัมพันธ์ของคุณกันก่อน มากันที่ธาตุแรกธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ มาดูซิว่าในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เป็นอดีตก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่เป็นอดีตที่ผ่านมาที่เพิ่งเลิกกันไปแล้วก็ได้ หรือคนที่คบอยู่ปัจจุบันก็ได้ หรือที่ดูดูกันอยู่เล็งๆกันอยู่ ยังไม่ได้ยิงศรไป คือเราก็ชอบเขาเขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเขามองเราเป็นคนยังไง และอะไรในตัวคุณที่เขาไม่ปลื้มมาดูก่อนเขามองคุณเป็นคนยังไงอ่ะ <coughs> มาดูสถานการณ์รักของคุณก่อนค่ะ ลมเมถุนตุลกุมค่ะ สถานการณ์รักของคุณ คุณจะเจอความรักแบบไหนมา ยังมีอยู่ไหมความรักเนี้ย <coughs> พลังงานหลักค่ะ Ace of Cup ว้าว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  The Hermit คุณอาจจะดีลกับราศีกันย์ค่ะ Two of Cup Love Love เรารักกัน เรารักกัน และอะไรที่ทำให้เขาไม่ปลื้มล่ะ <laughs> เขามองคุณเป็นคนยังไง อ่ะ มาดูก่อนซิ มองคุณเป็นคนยังไง โอ้ แม่เจ้า เขามองคุณสวยหรูดูแพงมากจ้า เขามองคุณเป็นคนดีนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อน โอ้ อ่ะ โอเค อ่ะ ดูสถานการณ์รักที่ผ่านมาของคุณก่อน สถานการณ์รักของคุณณขณะนี้ค่ะ Page of Wands เป็นไพ่ของพลังงานหลักของคุณลม มีความต้องการถึงความรักค่ะ มีความต้องการถึงความรักความสัมพันธ์ ซึ่งเราต้องการเราอยากได้เรามี passion เรามีความปรารถนา หรือในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมี passion ความต้องการความปรารถนามันเข้ามาทำให้เราหลงใหลได้ปลื้มกับใครคนหนึ่ง ราศีกันย์หรือเปล่า น้ำหนักของราศีกันย์มาเยอะกันนะหนึ่งธาตุดินผสมกันมังกร สองน้ำกรกฎมีนพิจิกขึ้นมาเป็นพลังงานใหญ่ ๆ เลยนะ พลังงานหนาแน่นมาก คุณอาจจะเรารักกันน่ะมันมีไพ่ของความรักอยู่ตรงนี้คุณรักเขาแหละดูออกเพราะฉะนั้นคุณทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจไปกับความรักความสัมพันธ์นี้มากพอสมควรนะคะ ค่อนข้างชัดเจนเลยแหละและค่อนข้างต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือในบางคนน่ะคอมเมนต์กันในเรื่องของการพูดคุยการคุยกัน อยู่ในเริ่มต้นของการคุยกันแต่บางครั้งกระโดดข้ามขั้นของการคุยไปเป็นอย่างอื่นก่อนแล้วมันเลยทำให้เราไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอของคนที่เราคบมากพอมองแค่โปรไฟล์มองแค่ ความรู้สึกที่เราคิดว่าเราเป็นคนดีไงเราก็เลยคิดว่าคนที่เราคบเรามองเนี่ยเขาก็ดีเหมือนเราไง <laughs> คือคนเราอะนะจิตใจเป็นแบบไหนก็จะคิดแบบนั้นเราเป็นคนดีเราก็คิดว่าเขาจะดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าแบบ รู้สึกถึงอารมณ์ของคนที่มองโลกในแง่สวยมองโลกสวยงามในโลกความจริงมันโหดร้ายกว่าที่คุณคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทิศทางในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแรกๆมันก็ดีอยู่นะมันเป็น Two of Cups love love เลยทีเดียวแต่อยู่ๆไปนี้อาจจะเกิด ความรู้สึกที่พอคุยกันไปแล้วระดับหนึ่งเราได้รู้ลึกถึงนิสัยใจคอ เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออก เขานิ่งใส่คุณมากๆเลยนะเขาเป็นคนที่นิ่งๆกันเนี่ยราศีกันเนี่ยที่คุณไปดิวด้วยเนี่ยคิดช้าคิดนานคิดเองเออเองคิดแล้วไม่พูดคิดอยู่นั่นแหละคิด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 ไม่ว่าเขาจะทำอะไรออกมาเขาจะทำออกมาด้วยการกลั่นกรองของสมองเขาแล้วคนราศีกันจะเป็นอย่างนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากมากถึงมากที่สุด ไม่พูดหรอกอยากได้อะไรก็ไม่พูดมารู้ว่าทำไมไม่อยากจะพูด <laughs> แต่เรารักกันนะคุณรักเขาเขารักคุณอาจจะมองถึงความรักที่เขามองอ่ะ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ค่ะ เป็นความรักที่เราคิดว่าเรามีใจตรงกันนะก็ไม่ต้องอธิบายเยอะป่ะ โตๆกันละไม่จำเป็นต้องมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเหมือนวัยเด็กๆอีกแล้วก็ได้แต่วัยกับเขากับวัยของคุณมันต่างกันไงมันเป็นเรื่องของวัยที่เขาอาจจะแก่กว่าคุณ หรือคุณเด็กกว่าเขาหรือคุณเด็กกว่าหรือคุณแก่กว่าเขาเขาเด็กกว่าคุณก็ได้ด้วยเรื่องของวัย ด้วยเรื่องของความคิดที่มันไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่เขาอาจจะคิดว่าเราเชื่อมั่นต่อกันเถอะเรารักกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณบอกไม่ความรักก็ต้องมีการเติมเต็มสิก็ต้องมีการพูดคุยกันสิไม่ใช่อะรักกันอีท่าไหนอาทิตย์นึงคุยกันทิ้งอย่างนี้เขาเรียกว่าคนรักเหรอ อารมณ์ประมาณคุณก็ อยากจะคุยกับเขาอะเหมือนเราก็คลั่งรักนะเราก็มีคนรักเราก็ต้องคลั่งรักเป็นธรรมดาอารมณ์ประมาณ หรือในความรักความสัมพันธ์นี้เกิดการกักกักกันเกิดขึ้นเขากักความรู้สึกคุณกักความรู้สึกต่างคนต่างไม่พูดต่างคนต่างดีๆป่ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นพวกที่เป็นที่ปรึกษากับคนอื่นทำงานเกี่ยวกับพวกที่ปรึกษาก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ ซึ่ง เขาอาจจะให้คำปรึกษากับคนอื่นได้แต่ว่าเรื่องของตัวเองก็ตายสนิทเหมือนกันนะจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองก็มีดีนะตัวคุณเองก็มีฐานะหน้าที่ฐานะทางสังคมที่ดีด้วยฐานะดีบางคนมีทรัพย์สินเป็นคนดูแลคนอื่นได้ดี คุณให้อะไรไปในความสัมพันธ์อยากพูดคุยค่ะอยากให้ความรักเกิดการพัฒนาหรือบางคนอาจจะเกิดเป็นการรักทางไกลรักแท้ รักแท้แพ้ระยะทางรักแท้แพ้ใกล้ชิดอะไรเงี้ยคุณไม่ได้อยู่ที่เดียวกับเขาอารมณ์เลยไม่ค่อยรู้ถึงความเคลื่อนไหวถึงความเป็นไปกับความรักความสัมพันธ์ มีคนใจร้อนคุณอาจจะแบบ คือก็บอกมาดิจะชอบไม่ชอบหรือว่าจะไปกันไหมคุณเป็นคนที่อยากจะไปในความสัมพันธ์ที่แบบมุ่งหน้าที่จะพัฒนาแล้วไปส่วนเขาช้ามากเหมือนเต่ากับกระต่ายก็เข้ากันยากอยู่นะ อารมณ์ของอีกคนนึงช้าคิดช้าอาจจะแก่แล้วก็ได้อาจจะคิดว่าแบบไม่เป็นไรหรอกแต่อีกคนนึงอาจจะแบบ อะไร การความสัมพันธ์ไม่ได้เจอไม่ได้พัฒนามันจะไปยังไงล่ะนั่นแหละ ปัญหามีอุปสรรคมีหรือในความรักเนี้ยมันเป็นความรักในความลับ ใช่ มันเป็นความรักในความลับใครคนหนึ่งอาจจะมีเจ้าของหัวใจที่เขานิ่งเขาเฉยไม่ใช่ว่า เขาอาจจะไม่โสดก็ได้แต่เขาอาจจะหวั่นไหวกับเราเราอาจจะดูเซ็กซี่มีเสน่ห์ดึงดูดใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะหลงไหลกับเสน่ห์ของเราหน้าตาของเราคำพูดของเราเขาอาจจะหวั่นไหวมาแต่เขาก็ยังมั่นคงกับครอบครัวหรือมั่นคงกับคนที่เขารัก ในความสัมพันธ์นี้มันเลยมีการเดินจากออกไปในความสัมพันธ์นะมีการห่างออกไปความสัมพันธ์ไม่ได้ไปดีสักเท่าไหร่อีกฝ่ายหนึ่ง มีใครบางคนที่อยู่ในความรู้สึกนี้แล้วมันไม่ได้มีความสุขอีกแล้ว มันเหมือนเดี๋ยวก็ค่อยจุกจิกกันในเรื่องของปัญหาเล็กๆน้อยๆยันปัญหาใหญ่โตมีปัญหามีอุปสรรค มีความต้องการที่ไม่เท่าเทียมกันอีกคนหนึ่งต้องการเยอะอีกคนหนึ่งไม่ต้องการถึงต้องการแต่ก็ทำให้ไม่ได้ติดภาระความจำเป็นติดเรื่องราวของเขาถ้าเขาบางคนไม่โสดเขาก็แอบมาหาเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือในบางคนก็ไม่ได้เป็นอะไรกันเลยแค่คุยกันแค่มีใจอะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบนั้นน่ะคือเขาก็รักนะถ้าถามว่าเขารักไหมก็มีไพ่ของความรักขึ้นมาแต่รักแบบ มันเป็นเกณฑ์ของคนที่เอาชนะค้าขานซึ่งกันและกันด้วย ถือว่ามีศักดิ์ศรีที่เท่าเทียม เพราะว่าอะไร เพราะอีกฝ่ายผู้เป็นผู้ให้ก็ไม่ได้เป็นผู้รับ เหมือนเราห่วงเขา แคร์ใจเขา แคร์ความรู้สึกเขา ช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยทำอะไรได้ก็ทำ ขยันด้วยนะ ขยันทำด้วย <laughs> แต่อีกคนนึงก็ดูนิ่งซะเหลือเกิน <laughs> ขยันทำขนาดนี้ยังนิ่งเหลือเกิน ตกลงเขาไม่รักเราใช่ไหม มันก็ ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือไม่ต้องอยู่แล้วล่ะ หรือในความรู้สึกว่าถ้าเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเราขนาดนั้นก็เดินออกมาดีกว่านะ ในนี้คือความสัมพันธ์ของคุณ บางคนเจอแต่บางคนไม่เจออะ ไปกันด้วยคำถามคอนเทนต์นี้ค่ะ เขามองคุณเป็นคนยังไง อะไรที่เขาไม่ปลื้มในตัวคุณคะ มันต้องมีอะไรนั่นแหละ คนเราถ้ารักกันจริงๆนะ ถึงเราจะไปเขาต้องเหนี่ยวรั้ง ถึงเราจะไปเขาต้องอยากได้ ถ้าเขาไม่คิดว่าเราแค่เป็นตัวเลือก บางคนถ้ารักกันจริงๆ มีความมีใจอ่ะ คนมีใจอ่ะ มันต้องมีอะไรที่มัน take action บ้างเดถึงจะเงียบขนาดไหนก็ตาม มันต้องบอกความรู้สึกอ่ะ มาดูกันซิว่า เขามองคุณเป็นคนอย่างไรคะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไรล่มแม่ถึงตุนกุมคะ เขามองคุณเป็นคนยังไง โอ้ โฟกัสงานเงินค่ะ เขามองคุณเป็นคนเก่ง มีความคิดมีไอเดีย เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการทำงานค่ะ เก่งมากๆนะ <coughs> เขามองคุณเป็นคนยังไง The Wheel of Fortune ว้าว เขามองคุณเป็นคนอย่างไร คุณมีพัฒนาการ ในการงานหนัก ปัญหาและอุปสรรค โอ้โห เขามองคุณเป็นคนยังไง อ่ะ โอเค เขามองคุณเป็นคนยังไงเหรอ ตอนที่ได้คบได้คุยกันตอนนั้นน่ะ จริงๆเขาอาจจะไม่แน่ใจในตัวคุณหรอก เขามองคุณไม่ออกมั้ง เขาอ่านคุณไม่ออก เขามองคุณไม่ขาดค่ะ เขามองคุณดูเหมือนเจ้าชู้นะ มีลูกล่อลูกชน มีลูกล่อ มีลูกชน มีอารมณ์ที่ ทุ่มเทกับการทำงาน มีความคิด มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานสิ่งที่เขาดูพัฒนาการจากตัวคุณเอง ตั้งแต่คุยกันมา คบกันมา หรือดูกันมาเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนมีอนาคตคนหนึ่ง คุณจะวาดหวังหรือสร้างฐานะสร้างครอบครัวมุ่งมั่นกับการทำงานมาก แต่มองดูคุณเป็นเจ้าชู้อะเหมือนแบบคุณอาจจะเป็นคน friendly ไหมลม เรา friendly เรามีน้ำใจกับคนอื่น แล้วคนอื่นเขาหาเราเยอะมีน้ำใจกับเราเนี่ย คนที่เขามองมาบางครั้งเขาก็มองว่าเราเจ้าชู้ ซึ่งจริงๆเราไม่ได้เจ้าชู้ แต่เรามีคู่หลายคนหรือเปล่า <laughs> <laughs> คือคุณ friendly อ่ะจริง เป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น มันเลยทำให้เขามองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้นะ และฉันจะอยู่กับคนเจ้าชู้นี้ได้หรอ ไปไหนใครก็ชอบอ่ะ ด้วยหน้าตา ด้วยฐานะทางสังคม ด้วยความเก่งมีครบเครื่องค่ะ เขาเรียกว่าครบเครื่องมาก เขามองคุณเจ้าชู้ จริง นั่นแหละ เขาเลยคิดว่าถ้าเราไปกันต่อ ถ้าเราทุ่มใจกับคนคนนี้ เราต้องเสียใจแน่ๆเลย เราต้องผิดหวังแน่ๆเลย แต่สิ่งที่เขามองคุณอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของการทำงาน ที่คุณสามารถที่จะแบบ ทุ่มเทกับงานปัญหาอุปสรรคอะไรที่มีคุณจะฝ่าฟัน ชีวิตคุณมีการพัฒนามีการก้าวหน้าเติบโตขึ้นมาก อารมณ์นั้นนะจ๊ะ เขามองคุณดีนะ ยกเว้นเรื่องของความเจ้าชู้ ยกเว้นเรื่องของความเจ้าชู้ค่ะ ใช่ มันอาจจะทำให้เขารู้สึกเครียดก็ได้ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวง โอ้เขามองคุณเป็นคนหาเงินเก่งมาก คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินมาก ไปเร็วไปไกล มากๆ บางคนเป็นคนมีชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง เป็นคนเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่ไปไหนใครรู้จักนับหน้าถือตา เป็นคนที่มีแสงสว่างออร่ากับคนอื่น สิ่งที่เขามองดีมากเลยนะ ทำไมไม่เอาอ่ะทำไมไม่เลือกอ่ะ <laughs> อะไรที่เขาไม่ปลื้มในตัวคุณ และอะไรที่เขาไม่ปลื้มในตัวคุณคะ ถ้าเขามองคุณดีขนาดนั้นน่ะทำไมไม่เลือกอ่ะทำไมทำร้ายจิตใจอ่ะทำไมทิ้งไปอ่ะทำไมไม่ง้ออ่ะ ไหน อะไรที่เขาไม่ชอบในตัวคุณนั่นไง สิ่งที่เขาไม่ชอบ ในตัวคุณ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกรกฎธนู อะไรที่เขาไม่ชอบในตัวคุณ คุณเป็นคนแข็ง รั้น ดื้อ อีโก้แรง แล้วก็เป็นคน ที่ค่อนข้างจะ เขาอาจจะไม่เชื่อถือในคำพูดของคุณก็ได้ สมมติว่าคุณบอกว่าคุณไม่ได้เจ้าชู้ แต่สิ่งที่เขามองว่าคุณ friendly ไปเล่นกับคนโน้นคนนั้นคนนี้หรือคุณเป็นคนแบบเนี้ย ในใจของเขาเขาคิดว่า คนอย่างคุณต้องมีคนเข้าหาเยอะแน่ๆคนฉลาดแบบเนี้ย คนเก่งอย่างเงี้ย คนที่ มีคำพูดที่หว่านล้อมคนอื่นได้ดีอย่างเงี้ย ในบางคนเป็นนักโหราศาสตร์ได้ ในบางคนเป็นคนฉลาดมากใช้คำพูดที่หว่านล้อมผู้คน แต่บางคนใช้คำพูดหากินหาสตางค์ได้ อารมณ์นั้น แต่คุณเป็นคนดื้อ สิ่งที่เขาไม่ปลื้มในตัวคุณคือความดื้อรั้นเหมือนไม่โอนอ่อนผ่อนตามเขามีความคิดเป็นของตัวเอง มากจนเกินไปจนไม่สามารถที่ทำให้เขาคุมคุณอยู่ คุมคุณอยู่หมายถึงอะไรในความสัมพันธ์มันต้องมีคนที่แบบ เป็นผู้นำคนหนึ่งอีกคนหนึ่งจะเป็นผู้ตามถูกปะแต่บุคลิกลักษณะคุณหรือการกระทำของคุณหรือในการทำงานของคุณเนี่ย ไม่คิดจะเป็นผู้ตามใครค่ะ คุณจะเป็นผู้นำคุณจะเป็นช้างเท้าหน้า ถ้าเขาพูดอะไรมาคุณก็ไม่ใช่อาจจะมีความรู้ที่กว้างขวางคุณก็อาจจะไม่ได้เถียงหรอกแต่ก็อาจจะพูดถึงแนวคิดของตัวเอง สิ่งที่เขาไม่ปลื้มคือคุณดื้อ คุมยาก นั่นแหละ และก็เลยกลัว เขาเลยกลัวว่าถ้าเดินมากับความสัมพันธ์นี้หรือถ้าพัฒนาความสัมพันธ์ไปไกล คนที่ทุกข์ใจก็คือเขา เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงแต่เขาอาจจะไม่พูดแต่เขาหวงคนของเขา คือถ้าหวงขนาดนั้นก็น่าจะไปหาคนที่แบบ คนที่แบบดูไม่ต้องโดดเด่นมากอะ <laughs> จะได้ไม่มีใครมาแย่งไง แต่ถ้าเขาชอบคุณในลักษณะของการเข้าสังคมการพบปะเพื่อนฝูงเยอะแยะคุณเป็นคนฟันลี่แล้วเขามาตามหึงตามห่วงทุกกลุ่มทุกไอ้นี่เนี่ยเขาก็รู้สึกที่จะเหนื่อยเกินไป เขารู้สึกถึงความที่จะเหนื่อยเกินไปกับการที่ฉันจะต้องไปแย่งชิงจะต้องไปคอยตามห่วงตามหวง อารมณ์นั้นสิ่งที่เขาไม่ปลื้มคือความดื้อรั้น และคุณฉลาดมากเกินไปที่เขาไม่ปลื้ม เขามองว่าคุณฉลาดมากเกินไปค่ะจับทางเขาได้ทุกอย่าง บางทีคุณอาจจะพูดออกไปหรือไม่พูดออกไปก็ตามแต่เขารู้ว่าคุณรู้ เขาก็ฉลาดไม่ใช่ว่าเขาไม่ฉลาดทีนี้การที่คนฉลาดสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ไหลลื่นไม่ได้มาก <laughs> ตายสนิทอารมณ์เนี้ยนะ สิ่งที่เขาชอบกับสิ่งที่เขาไม่ชอบ กลัวนั่นแหละกลัวว่าทุ่มไปแล้วจะเจ็บไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัวเขากลัว ด้วยคุณโดดเด่นเขาคิดว่าเขาโดดเด่นคนเดียวหรอคุณก็โดดเด่นคุณก็ดูดีมีความพร้อมสรรพขนาดเนี้ย เขาก็ต้องคิดว่าถ้าคุณสวยถ้าคุณรวยถ้าคุณสวยถ้าคุณหล่อถ้าคุณรวยถ้าคุณเก่งขนาดเนี้ย คุณก็ต้องมีคนที่คุณ ชอบสิ หรือ คือคนที่ทำไมว่าถ้าคนเก่งขนาดนี้ถ้ามันโสดเนี่ยแสดงว่า ก็ค่อนข้างจะเลือกเยอะ หนึ่งเลือกเยอะสองเขาคุมคุณไม่ได้แน่นอนอารมณ์เนี้ยอ่ะ อันนี้ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ละกันการที่คนเราฉลาดเกินไปบางครั้งก็ไม่ดีแกล้งโง่บ้างก็ได้หวานบ้างบางครั้งหวานบ้างอ่อนละมุนบ้าง ทำอะไรก็ตามแต่บางคนนะ ชอบไม่ชอบคนพูดจริงใจค่ะ ไม่ชอบคนพูดตรง ชอบคนที่พูดจาหวานล้อมแล้วก็ไปโดนเขาหลอกเขาชอบแบบนั้นก็ปล่อยเขาไป ถ้าเขาอยากได้แบบนั้นก็ปล่อยเขาไป เขาอยากได้พวกที่อ่อนหวาน ดูอ่อนไหว ดูทำอะไรไม่เป็น ดูเป็นช้างเท้าหลังให้เขาคุมได้ ก็ให้เขาไป เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวตนของเราเพื่อใคร ถ้าเขาอยากได้คนแบบนั้นก็ให้เขาไป <laughs> เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ